สวัสดีนะทุกคนนะ ตอนนี้อยู่ที่สถา อะไรสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะทุกคน นี่ ผมมาถึงตั้งแต่ เที่ยง เกือบจะบ่ายนะทุกคน ก็คือ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถเลยนะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถเลย ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ ไม่มีที่นั่งด้วย ผมก็เลยได้มายืนอยู่เนี่ย อยู่ข้างๆนี่ครับ เดี๋ยวเราจะรอรถไฟอีก 2 ชั่วโมงกว่าๆนะ สวัสดีนะทุกคนนะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะทุกคนนะ นั่งรถไฟรถด่วนเลยนะครับผม ตู้นอนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะ ว้าว ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ใน รถไฟนะ เป็นตู้นอนนะทุกคนนะ ตู้นอนระหว่างกรุงเทพ ไม่ใช่กรุงเทพหนองคายนะทุกคน อยู่ชั้นบนนะทุกคน ผมรู้สึกว่าแอร์มันหนาวมากๆเลย นี่เป็นการขึ้นรถไฟ กลับหนองคาย เอ้ย ไม่ใช่กลับ หนองบัวลำพูครั้งแรกนะครับผม นั่งจาก กรุงเทพอภิวัฒน์นะ ไปลงที่ อุดรธานีนะทุกคนนะ นี่ ตรงนี้มีที่ชาร์จด้วยนะทุกคนนะ นี่ จะเป็นที่ชาร์จ โทรศัพท์ 200 โวลต์ นี่ เขามีที่ชาร์จให้ด้วย แล้วก็มีตรงนี้ น่าจะเป็นตะแกรงเอาไว้ ใส่โทรศัพท์เวลาชาร์จ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูห้องน้ำ ว่าจะเป็นยังไงนะ มาดูห้องน้ำบนรถไฟนะทุกคน ว้าว สะอาดมากๆเลยนะทุกคนนะ